สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจากทาง Seagate นะครับผม Seagate Big Thanks เซอร์ไพรส์แจกรางวัลแจกใหญ่ปลายปีแทนคำแทนคำขอบคุณ แจกใหญ่มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท แจกจริงพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ซื้อสินค้าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า สแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนลุ้นรับรางวัลได้เลยนะครับกติกาก็ง่ายมากเพียงซื้อสินค้า Seagate ที่ร่วมรายการจะได้รับ สิทธิ์ลุ้นรางวัลหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งใบเสร็จสงวนเฉพาะผู้ที่ซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้น โดยยึดจากใบเสร็จส่งหลักฐาน มาที่ Line at seagateth นะครับผมก็เติม th เล็กข้างหลังนะครับ at อ่า at sign นะครับ S E A G A T E T H นะครับ ซื้อสินค้าได้ทุกแพลตฟอร์มและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศประกาศผลผู้โชคดีวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ หกหก ปีหน้านะครับ เงื่อนไขเป็นตามที่บริษัทกำหนดนะฮะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรแล้วบ้างนะครับ รางวัลก็จะมี iPhone สิบสี่ หนึ่ง รางวัลนะครับ รางวัลที่สองเป็น PlayStation ห้า นะครับ วันที่สามเป็น Marshall นะครับผมเป็นลำโพงนะครับ Black Speaker นะครับผม รางวัลที่สี่เป็น iPod Pro นะครับ เป็นหูฟัง AirPods นะครับผม วันที่ห้านี่รู้สึกจะเป็นทองคำนะ เป็นบัตรเป็นทองคำครึ่งสลึงนะครับผม รางวัลที่เหลือก็จะเป็นคาร์บิคอนอะไรอย่างเงี้ย บัตรอาหารอย่างงี้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะซื้อนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะเอ่อ เขาเรียกอะไรนะอ่า อ่าตัวตัว external อ่ะ external ของพวกเก็บเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก hard drive นะครับผมก็เป็นพวกเอ่อหนึ่งจิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เก็บ เอช ดี ดี นะครับผมพวก hard drive hard อ่า พวกอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เป็นแบบของเอ่อภายนอกนะครับ เชื่อมต่อเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย hard disk hard disk อ่านะครับผมก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับ แล้วก็ต้องซื้อนะฮะหรือว่าจะซื้อแบบปีใหม่อย่างเงี้ยซื้อให้ใครแล้วก็อย่าลืมเก็บไปเสร็จเอามาเล่นกิจกรรมนะครับผมก็ขอบคุณทาง Seagate นะครับที่จัดกิจกรรมนะครับ ให้เราซื้อสินค้าและยังจะแจก iPhone สิบสี่ ด้วยนะครับ PlayStation ห้า นะครับผมแจกให้เราด้วยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ